สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีอะไรดีๆเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักของท่านทุกอย่างนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีไปอยู่ในเรือนที่ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยในเรื่องของการงานของท่านนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีความมั่นคงและโดดเด่นและดาวการงานก็โคจรไปตามปกติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนที่กำลังทำอะไรอยู่นะคะถ้าท่านเลือกงานที่ถูกกับดวงของท่านท่านมุ่งไปเลยนะคะลุยเต็มที่เลยค่ะเพราะการงานของท่านดวงดาวโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีส่งเสริมให้ท่านนะคะมีแนวคิดมีโอกาสดีๆในการจับงานอย่างแน่นอนแล้วก็การงานที่เข้ามามักมีความมั่นคงและการงานตรงจุดนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของความรักและความผูกพันเลยค่ะเพราะดาวการงานของท่านและก็ดาวเกี่ยวกับคนรักของท่านนั้นก็คือดาวดวงเดียวกันนะคะในเมื่อนะคะดาวการงานมีความมั่นคงและโดดเด่นก็เช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วการงานของคู่ครองของท่านก็มีความมั่นคงนะคะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองแต่ถ้าท่านใดที่ยังโสดนะคะก็มีคนเข้ามาในชีวิตของท่านคนที่เข้ามาเขาก็มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงมีการงานที่มั่นคงมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานของเขานั่นเองหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะเจอคนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาที่เกี่ยวกับการงานของท่านอาจจะมาติดต่องานกับท่านหรืออาจจะอยู่ในหน่วยงานเดียวกันกับท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักดีไปหมดทุกอย่างเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะเรามาดูที่ภพที่เกี่ยวกับโชคลาภของท่านนั้น ท่านก็มีดาวพระราหูนะคะโคจรมาอยู่ในภพโชคลาภและได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆและดาวดวงนี้เมื่ออยู่ในภพเกี่ยวกับโชคลาภท่านมักจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆเสมอๆนะคะดังนั้นดาวพระราหูดวงนี้มาจากภพสุภะท่านทำอะไรประสบความสำเร็จท่านอาจจะเจอโอกาสอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านก็ได้ท่านอาจจะมี connection เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะส่งผลดีให้กับท่านนำมาซึ่งชื่อเสียงรายได้และก็ผลประโยชน์อย่างมากมายเลยและหลังจากวันที่1 ธันวาคมใช่ไหมคะ ดาวมฤตยูก็โคจรถอยหลังกลับมาอยู่ในภพโชคลาภอีกเช่นเดียวกันแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูเพราะฉะนั้นถ้าดาวมฤตยูของท่านใดนะคะในพื้นดวงเดิมอยู่ในเรือนที่ดีก็จะส่งเสริมในเรื่องโชคลาภให้กับท่านได้อย่างดีมาก โชคลาภในตรงนี้อาจจะมาแบบปุ๊บปับปุ๊บปับมาแบบกระทันหันมาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวมันมาได้อย่างไรอะไรทำนองนี้นะคะแต่ถ้าดาวมฤตยูดวงนี้นะคะอยู่ในเรือนที่ไม่ดีเรือนที่เสียก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องวิตกกังวลใจใดๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของคนเราต้องดำเนินไปด้วยสติเราต้องมีสติทุกขณะจิตค่ะสิ่งใดที่เข้ามาถ้าดีเรารับเอาไว้นะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ควรจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือป้องกันให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ